ไอ้รูปลูกสลิป สลิปอะไร พาไปเร็วพาไป
ไม่ติดท้ายรถเหรอ ยกลองหมาลูก
ไม่กัดนะมันคุ้นแล้ว
นี่ไงดูมัน
อ้าว
ดูมัน ยังไม่ได้ปิดเลย
แกก่อนนะหน้าบ้านมีไหม
ยังไม่ลงมาเลย
บอกให้ล็อกเลย
ได้เลยถ่ายรูปกันแล้ว
เหลือเชื่อเลยเชื่อ เมื่อคืนนอนกับใคร
<laughs>
นอนข้างนอกกับม้ากับป้าไป
เลย
โอ้โห ตายลุงมั่งดินุ่นตายลุงมั่ง เดี๋ยวพอก็ไปกันหมด
มาตัดกล้วยนะครับ
อ๋ออันนี้มันเพิ่งหล่นลงนะแม่นะ เออแม่ ปลายนี่มันจะหักแล้วเลยดึงออกมาเลย
อย่าเข้าไปก่อนลูก
ลูกเข้ายังไง
อย่าเข้าไปก่อน
เอาฉลาดอะนะ
ฮะ
มันบอกย่าดีมากฉลาด
<laughs>
ฉลาดนะย่าเนอะ
ย่าจบมหาลัยบ้านแหลมกวดมาลูก
เก่งมากนี่แค่
ได้วุฒิปปช.
ป้ามีมะม่วงอยู่ด้วยเหรอ
โอ้ ได้ผลดีเลย ดีจังมากเลย
ทำไม
เอาไข่มันเลย ผัดน้ำมัน
กินนะ
อร่อยกิโล300-400
เข้าไป
ต้องโดนอันนู้นดิ
ระวังนะจะรีบเดินได้ไหมอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องข้ามไปหรอกแค่รีบ ตะข้อไหมแม่ มีมอกระสอบกับลูก
ขออนุญาตนะครับ นะลูก
มาถ่ายรูปไปชวนจะเท็ก
ถ่ายพี่หยกแล้ว พี่หยกเปิดจมูกเลยเปิดได้แล้ว
ไม่เอา
ถ้าเธออยากข้ามไปเธอทำ
นี่
ไม่ได้เตียนนั้นเดี๋ยว
ได้
หน้าแข้งแหกอ่ะ
เออ
เดี๋ยวมันไม่ได้
ระวังเข้าตาแม่
แม่ทำมันไม่รู้ทำอะไรแล้ว
พี่โชว์นิ้วให้
นี่ เปิดแมสได้ด้วย
มันสวยมาก ไม่
เปิดแมสได้ด้วยแล้วจะกลัวทำไมอ่ะ
<laughs>
เออกูทำไมอ่ะแบบนี้นะ
เปิดแมสแล้วต้องใส่กระเป๋าไว้
อยากใส่แมส
ช่างมันช่างมัน
ปิดตาหายใจจะ
พอมันเห็นเมื่อวาน
นี่หายใจเข้านี่อากาศดีจะตายแล้ว
พอที่วัดถนนที่วัดคนเต็มเลยโอ้โหคนเต็มเลยว่า
ฮะ
ไอ้คนนั้นมันเยอะคนเยอะเมื่อก่อนตัดได้ทีไม่รู้กี่คันรถ
น่ากลัว
เขามาซื้อเหรอ
เมื่อก่อน ตัดทีไม่รู้กี่คันรถ
แล้วเดี๋ยวนี้
ตอนนี้มันไม่มีกล้วยแล้วมันล้ม
แล้วเขาไม่มาซื้อแล้วก็เขามารับซื้อยังไงนี่
โอ้
ไปขายเขาคนทั่วบ้าน
ฮะ
ไปขายเขาคนข้างข้างนั่งข้าง
นี่หัวปีเหรอ
น้องอย่าเล่นนะยางนะ
อ่า
เดี๋ยวมันจะใส่หัวนะ
นี่ใครครับ
ไม่บอกครับ มันปฏิแต่มันไม่ออกแล้วยางกล้วยนะ
เนี่ยดูการ์ตูนนะ
เห็นไหม
เดี๋ยวหัวนู่นระวังเห็นไหมยางย้อยใส่ลูก
นั่นยางเหรอ
นี่ของพ่อฟัง
เออนั่นน่ะยาง
ได้ไหม
ว่าแล้วทำไมต้องใส่หมวก
อ่า
มันกัดเหรอ
ใช่ลูก
ตอนเด็กพ่อไม่ได้มาแบบนี้เหรอ
ไม่ได้นี่ยากมาอยู่กับตาเลยมาแบบนี้ลูก
ได้
หาแล้ว
หน้าลกเลยนะไม่ได้จ้างกันฉีด ระวังนะเดิน
ฉีดยาเหรอ
นั่นน่ะมันกล้วยกระลอกกินหมดแล้ว
ไหน
สุกมันได้มา
ไหนไหนไหน
นี่หัวปี
ไม่ได้ชิดสุดนะ
มันมีเป็นต้น
อันนี้อะหัวปี
โอ้ไอ้นี่อะไรนี่กล้วยสุกเหรอนะ
เองจ้า
เออกระลอกกินหมด
โอ้ลูกหยกดิ
ระวังระวัง
ที่กล้วยสุกลูกกระรอกกินหมดเนี่ย
โอ้โห
เหลือแต่ซากไว้แล้ว อ่า
ไอ้ชิสดจ้า
กระลอกกินหมด เดี๋ยวเดินดูก่อน
ชิสดเองจ้าชิบอกจ้า
รอบๆก่อน
นี่ถึงไหนสวนนี่ถึงนูเลยเหรอ
นะ
ถึงไหน
นู่นไปถึงฝั่งนู้น
ไหน
ขึ้นฝั่งนู้น
ฝั่งนู้นนะ นี่มีสุกด้วยลูกเดี๋ยวเจี๊ยกกันเลย
นี่หวานกล้วยนี่หวานเจี๊ยบเลยแหละ
อ่า
มันสุกดีๆ
ขยับไปแล้ว
มาทำปืนกัน
โอ้ยเครือตรงนี้ต้นเครือใหญ่ที่ล้มไปแล้ว
ไหน
นั่น สุกไปแล้ว ไม่ได้เอากระสอบมาสักใบโอ้
อ๋อ
เอ๊ ไปเอากระสอบในรถมาที่ลูกที่ในเข่งนั้น เอาเข่งลงมาด้วยเอาเข่งลงมาด้วย เดี๋ยวเอามาใส่หัวปี
เขาเอาหัวปีไปทำอะไรอ่ะ
เอากระสอบมาก่อน
เอาไปทำกับข้าวลูก
เข่งตั้งไว้นั่นก็ได้
แล้วดูไงว่ามันสุกแล้ว
อะไรกินเลยแมวเด็ดกินเลย อ๋อ
แล้วดูยังไงว่ามันสุกแล้วอย่างนั้นเหรอ
อ่า
ยังไงอ่ะ
อันนี้เราจะไปไหนกันลูก
จะไปเที่ยวจะไปเที่ยวสวนน้ำ
หา หา
เที่ยวสวนน้ำ
แดง เจ๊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 